สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง BowNattawan Official นะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพี่โบจะพาไปดูน้องยูกิ น่าสงสารมากๆเลย นอนหลับค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้องเหนื่อยจากการไปทำงานมา ติดต่อกันหลายวันมากๆ รวมไปถึงวันก่อนที่มีงานถึงเช้านะคะ แล้วน้องก็ต้องไปอัดเสียง แล้วก็มีงานติดต่อกันทั้งกลางคืนกว่าจะเสร็จ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยเช้า วันนี้เรามีนัดซ้อมกันเที่ยงตรง น้องก็ต้องรีบมาตั้งแต่เช้าอีกนะคะพี่น้องคะ พี่โบเห็นแล้วว่าน้องกำลังนอนหลับ คงจะเหนื่อยมากๆเลย ถึงได้หลับหลับอยู่หม่องสถานที่ซ้อมเลยค่ะ หลับอยู่หน้าเวทีเลย เพราะว่ามีสปิริตมากๆ เพราะเตรียมตัวที่จะรอขึ้นฉากซ้อมฉากต่อไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องคะ น้องยูกินอนหลับอยู่หน้าเวทีเลย หน้าเวทีซ้อมเลย คือเหนื่อยมาก หลับแบบห่มผ้าแบบว่า น่าสงสารมากๆค่ะพี่น้อง ต้องอาศัยเวลาหลับตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสิบ่มีเวลาแล้ว เพราะว่าซ้อมเสร็จแล้วก็จะ ตอนเย็นก็จะได้แสดงต่อนะคะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพักผ่อนของน้องยูก็มีแค่ช่วงเวลาที่ไม่ได้ซ้อมขึ้นฉากนะคะ บ่ได้ขึ้นฉาก ก็จะเป็นอาศัยนอนพักเวลานี้ น่าสงสารมากๆ เวลานอนเบิ่งพี่น้อง แก้มตุปุอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนไปทำงานมาหนักมาก ตอนเช้ามีงาน ตอนเที่ยงซ้อมเที่ยงอีกนะคะพี่น้องค่ะ ก็จะมารอเพื่อนๆขึ้นฉากซ้อมอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ นะคะ พี่ตู่ พี่อ้อน พี่ออส ก็จะมาซ้อมอยู่ตรงนี้ หัวหน้านกตรงนี้ น้องยูก็นอนตรงนี้เลยค่ะพี่น้องคะ หน้าเวทีเลย น่าสงสารมาก คนสวยของเรา นี่นะคะ น้องยูกิ นอนอยู่หน้าเวทีเลย นอนรอเพื่อที่จะเข้าฉาก หลับอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง หลับแบบแบตเตอรี่หมดเลย เพราะว่าลุยงานมาหนักมากๆ ทั้งวันทั้งคืนเลย เพราะฉะนั้นเวลาพักของน้องยูก็มีแค่ช่วงที่
เอาว่ามันเบิดแล้ว
ไม่ได้ซ้อมในฉาก ก็จะมาได้พักตรงนี้นะคะพี่น้องคะ
ผู้นี้ที่หา
คนสวยของเรา คนเก่ง ค่ะ
ลาลา
เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปลุกไปซ้อมนะคะ
เอว
ว่าน้องยูจะเป็นยังไง
ไอเอกคำรามดูหรอ
เดี๋ยวให้ พี่เอกเดี๋ยวให้พี่เอกวีรศักดิ์เป็นคนปลุกน้องยูนะคะ
ไดโนเสาร์มาสิหอนบ่เนี่ย
น้องยูลูก
ละ
ยู
ละ ละ
ยูรับลึกอีหลีค่ะพี่น้อง
ละ
รับรับลึกอีหลีเดี๋ยวนี้เมื่อยคักเมื่อยคักอีหลี
สิเมียครับอยู่วะ ละ
ยูลูก
เกีย
ยู
เกีย
อุ้ยบอมเป็นฝันละติพี่น้อง
ผู้รักแม่นข่อยและผู้ทรงไหนแม่นไทย
เดี๋ยวให้
เฮ้ย
ให้พี่เอกเป็นคนปลุก
โอ้ยแล้วพอจับไปแม่มาปลุกลูก
น้องยู น้องยู น้องยู
นอนหลับดึกที่หลีนั่ง
ลึกอีหลีเด้เมื่อยอีหลี น้องยู
ยูเกีย เดี๋ยวเสียท่านนอน
น้องยูลูก ยู ยู
เอาขึ้นหลับดึกแก
ยู ยูกิน้องยูลูก ยู เอกปลุกสิเอ้ยตื่นตื่นแล้ว
ลูกมาลูกออกชะ
ตื่นแล้ว
โอ้ยนางเอก
โอ้ยตื่นแล้ว ขึ้นฉากลูก
แม่หนูฝันว่าหนูร้องเพลงผิดแหม
หนูฝันว่าหนูร้องเพลงผิด หนูได้เลขมาบางอัน
บ่
บ่ได้ ณช่วงเวลานี้เราก็ยังคงซ้อมอยู่นะคะ ซ้อมล่ำเรื่องของไลฟ์ที่สามสิบสองเป็นเรื่อง ลูกฮักได้กินหนัง ลูกซังได้กินดูกนะคะ พี่น้องคะ ทุกๆคนก็ยัง ซ้อมอยู่ ครบ พี่เอกวีรศักดิ์หัวหน้านุ ตอนนี้เป็นฉากที่สี่ น้องโบออกฉากมาแล้วนะคะ คือฉากสาม ตอนนี้เป็นฉากของพี่ออส พี่อ้อน พี่ตู่นะคะหัวหน้านก อาจารย์นักดนตรีกำลังเตรียมเซตอุปกรณ์นะคะ เขาก็ยังซ้อมกันอยู่ต่อเนื่อง อย่าลืมติดตามนะคะพี่น้องคะ ไลฟ์ที่สามสิบสอง ลำเลียงต่อกรใส่ชุดเพชรค่ะ ฝากติดตามช่อง NatTawan Official ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ของหมอลำเสียงวิหคด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ